ไงเนี่ย
ไม่ airdrop airdrop
ไปเหรอสรุป
ไหนแล้วอยู่ฝั่งไหน
นี่นี่นี่
มานี่คนแรปกันอยู่ใน airdrop เนี่ย
โอเคโอเคโอเค
ไปเหรอไอ้สัตว์
โอ้โหจะหนวกอ่ะ
ไอ้น้องกูลั่น
เสียงแม่งดัง
น้องกูเหงาเนี่ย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 ไล่กันแล้วอะไรดิ
ใช่ครับ
แม่งเอากันสุดอ่ะ
เบสมาดิเดี๋ยวกูขึ้น dagger ให้ปะ
ผมไปไอ้นี่ดิไปดันปืนมา
พี่แกที่กลัวไอ้สัตว์พี่แกที่กลัวไอ้ควาย
ไม่สาม
ไอ้พวกไอ้พวกติ๋มเว้ย
คาสี่
ให้ไปเอา dagger ทีที่กูเห็นมึงถือฉลามแล้วกูมี
สี่ที่อะไรขาดหก
ขาดหกขาดหกขาดหก airdrop ขาดหก
ไอ้ควายมึงตัวเล่นเลยไอ้ควาย
พี่จิ๋วตีค้อนบอกให้ผมนะครับพี่
ไอ้เล่นกันหมดเล่นกันหมดเวลา
ผมมีบวกสี่แล้ว
ไอ้บ้าเล่นกันหมดเวลาไอ้บ้าไอ้บ้าเล่นกันหมดเวลาไอ้บ้า
ดาวมันแน่นพิเศษแล้ว
มึงขี่โลกแต่งไอ้ควายตะกอนยี่สิบกับเวลาเดิน
ขอสนับครับพี่เกี่ยว
ไอ้ควายไอ้ควายมึงบ้าไอ้ควายมึงบ้าเปล่ามึงบ้าเปล่ามึงไหวเปล่า
มากกูมองมองไม่เห็นภาพเลยว่ามึงจะได้มีตอนไหน ถ้าหมูว่ามึงขาดอีกสักยี่สิบใบให้กูช่วยกู
โอ้โหเลิกเลยเลิกเลยเลิกเลย
โอเคโอเค
เลิกจิ้มเลย
ต้องกินยากันนะ
เอาเลยไหม
โอ้ไม่มีอาการ
เอายากันให้พัดหน่อยดิ
มีติ่มหมอไอ้เชี่ยมีติ่มหมอไอ้เชี่ย
โถมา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 
ไม่กล้า
เวลาคนขอเองถามลูกพี่มึงยัง
อะไรมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ยไอ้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 ควายเด็กเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
ผมนึกว่าวงเรานัววงนู้นนี่หว่า
ตรงนั้นนัวจัดตรงนั้นนัวจัด
อย่าไปร่วมวงด้วยเลย
ยังกากอะไอ้เหี้ย
เฮียไก่เฮียไก่สัตว์เอากูบ้าไปเปิดกูตั้งทีนี้ขยะไหวไปสัตว์เปิดกูดีเฮีย
หมดแล้วหมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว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 ไอ้สัตว์หมดแล้ว
เลแจมเลแจม
กูนั่งเล่นกิจกรรม
หมดแล้วไอ้สัตว์หมดแล้วไอ้ดิเลดิเลดิเลดิน้องเลดิเลดิเลเลดิตัวกากไอ้ยังไม่ตัวกากไอ้ตัดทำเหี้ยอะไรมึงตายควายตายไอ้ตัดไอ้กากทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึงเล็กเล็กไอ้กากไอ้สัตว์อู้เดสัตว์เหี้ยทำเหี้ยอะไรเล็กเหี้ยทำเหี้ยอะไร
แบงค์ช่วยเพื่อนนะแบงค์
สวยสวยสวยโอ้ยแต่แบงค์แกก็เอาขอบวงเลยนะ
ปีกูได้ปีกูได้ไอ้กากไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเลยไอ้กากมึงช้อนกูยังไม่ไหวเลยไอ้กากทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึงมึงช้อนกูเลยเนี่ยมึงช้อนกูเนี่ยไหวไหมไอ้สัตว์ไม่มีวันเลยมึงจะอยู่ไงวะไอ้สัตว์ไอ้กากไอ้เล็ก
รู้ว่ากูตีกับมึงอยู่ตอนแรกอะกูอะไรอะร้องดิ
บางบาง
โอ้เพื่อนตี
ทำเหี้ยอะไรมึงที่ฮกซุนไอสัตว์เหี้ยควาย ทำเหี้ยอะไรมึงฮกซุนสัตว์ฮกซุนทำเหี้ยอะไรมึง
ไอ้เหี้ยเสียงตอนลั่นไปไหนวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดุย ควายเหี้ยควายเหี้ยไพ่ เหี้ยไพ่
ลุงกูเลยลุงกูเลยสัตว์ลุงกูเลยลุงกูเลยลุงกูเลยกากลุงกูเลยสัตว์ไอ้กากทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรกัน
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยดุยตัวกากไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยดุยตัวกากไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยดุยไอ้เหี้ยกระจอก
เฮียอยู่ไหนกัน
โง่ไอ้ควาย กูละชัด หลังเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ยังหมกกูอยู่เลย ไอ้เหี้ยควาย กูใครก็ได้อะตอนเนี้ยกูใครก็ได้ใครก็ได้สัตว์ใครก็ได้
ไอ้เหี้ยเหมือนเก่งไอ้เหี้ยเหมือนเก่งใช้ตัวตลกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนเก่งมากไอ้เหี้ยไอ้ฟรีเอ้ยเล่นไม้เคียของมึงไงโง่
กับกูไอ้เหี้ยขยะกับกูไอ้เสี่ยวกับกูไอ้กระจอกน้องกูไอ้สองแก
ไอ้ควายต้องลุมไอ้ควายไหวปะลุมไม่ไหวไอ้ควายทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึงลุมไม่ไหวเลยไอ้กากทำเหี้ยอะไรมึง ไอ้กากไอ้สัตว์
ไอ้ดิเหี้ยโง่ไอ้สัตว์ชุบดิ
ไอ้เหี้ยเก่งเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยกากเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
เปลี่ยนมีดหน่อย
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเหี้ย
แล้วเปลี่ยนมีดหน่อยชุบกันหน่อย
มึงช่วยมาไอ้กาก ไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์ ไอ้ขยะไอ้เหี้ย ต้องเอาอะไรมาช่วยมาไอ้กากไอ้สัตว์หนีไปไหนมึงไอ้สัตว์หนีไปไหนไอ้กากไอ้เหี้ย อะไรมึงยังไงอะไรมึงไอ้สัตว์ยังไงอะไรมึงตาย ไปเลยสัตว์เรียกมาเลยสัตว์เรียกมาเลยเรียกมาเลยสัตว์มึงยังไม่ไหวเลยไอ้ควาย เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรสัตว์
ชุบกันหน่อยดิ
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งไอ้ที่นี่ตัวมั่วเลย
ปิดดิปิดดิ
เหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์ควายกระจอก นี่ไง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 สัตว์เอาลงเลยไอ้กาไอ้เหี้ยอะไรมึงอะไรมึง
ตายดิเหี้ยไหวป้าไหวป้าไอ้เหี้ยไหวป้าไหวป้าไหวป้า
ไม่หมดสวย
ลั่นอยู่เมื่อกี้เขาหายไปไหนไม่รู้
แต่พี่ไม่เห็นมีเลยแบบ
หายไปเยอะจังอะวาร์ปกลับกันหรอ
ใช่
เก็บ airdrop อะ
แคสเฉยเลย
เก็บ airdrop แล้วอะไร
นั่นน่ะ
มันเล่นมันเล่นได้ทั้งสิบคนนะแม่คน
ไอ้เหี้ย airdrop ทุ่มหนึ่งอะควยคนเรามาไม่ครบสักรอบเหมือนกูมารับตีนอะ
อย่างเยอะ
ไอ้เหี้ยเหมือนมารับตีนอะ
อันนี้กูผ่าแบบไม่ยุ่งกับใครนะไอ้สัตว์หนีชุบอย่างเดียว ไม่ได้เล่นเลยสัตว์ชุบอย่างเดียว เต็มสิบอะเหมือนยืนล้อมเราอะสองต่อหนึ่งอะ
โน ศูนย์จุดหนึ่ง
เอามาครับ สุวัสดิ์อยู่ไหน
อยู่ใน war zone เนี่ยพี่ เข้ามาดิพี่มีเล่นไหม
โอ้มันไม่กล้าหรอกไอ้เหี้ยทรงยังติ๋ม แก๊งมันอะ